เอาไงเข้าหมดเลยเหรอ
เฮ้ยเชี่ยกุมารลอยได้
เข้าไปเลยไปจุดธูปไปอะไรเงี้ยแล้วก็
มามาใครมีคนแจ็คตามมา
มา วันนี้เราจะขอโชคนะแล้วก็ออกมาเล่นกับพี่ได้นะกุมาร
อันนี้มันมีชื่อยังอ่ะ
ยังไม่มีเดี๋ยวให้ไปโหวตกันเลย เฮ้ย มึงเดินเท่มากเลยนะต้อง มึงเดินเท่มากไม่เข้านี่เหรอเข้าไหนอะ ไอ้ที่โกหลงมากี่รอบวะเนี่ย
เลี้ยวเลย
แต่มึงต้องเข้าทางนี้ไงเข้าทางเราเข้าทางนี้ทุกรอบเราได้เลขทุกรอบ ถ้ามึงเข้าผิดที่ใครจะ
เฮ้ย ครับผม มันร่อนรอเลยอ่ะ
ชุดชุดชุดขยับ
โหมึงมึงนี่แม่งโคตรบาปเลยมึงบอกล่อน
ปิวปิว
กูนึกถึงโคโยตี้เลยมึงบอกล่อนน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวสมองมันก็มีแต่แบบเนี้ย
ไม่ใช่มันพูดอ่ะ
ห้อยแล้วก็มันร่อนร่อนแบบนี้
ปากห้อยแล้ว
มันสายมันปิวมึงพูดอย่างนี้ดิ
นะแม่จ๋าของมือที่เจ็ดหน่อยนะงวดนี้นะ
อ่า ไอ้ต้องไอ้ต้อง
ใครอ่ะนั่นน่ะข้างบนข้างบน
เราไม่เกิด ปล่อยปล่อยมาก่อน
เดิม
ข้างบนเงา
ทุกคนทุกคนไอ้
เดิม
ไอ้โก้ขึ้นไปดูข้างบนก่อนดิ
ไอ้โกะข้างบนก็มีข้างบนชั้นเลยเอ้ยดูชุดม่วงดิ
โก้โก้
เดี๋ยวก่อน
นู่นหน้าหน้าประตูนู้นน่ะ
ข้างล่างสิ
เฮ้ย
โก้ข้างบนหน้าประตู
บางชุดก็ปิวบางชุดก็ไม่ปิวอ่ะไม่ใช่ลมเปล่าวะอย่างเงี้ย
ฮะ
หน้าประตูข้างบนน่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ข้างบนก็เหมือนมีคนยืนอยู่
มีอะไร
เหมือนเหมือนมีเงาดำๆยืนอยู่
ใช่ใช่ใช่
เขาออกไปยังไวะไอ้เหี้ย
สามพันสาม
ออกแล้ว
ออกหมดแล้ว
ไม่ดูดูชุดตรงนู้นนู่นมันแกว่งมันไม่ใช่ลมนะมัน
ว่าใครวะ โอ้ยกูไม่ไปแล้วไอ้เหี้ย
นี่เข้าใจปะ
อย่าเยอะเหลือเกิน
ลมมันต้องไปทางเดียวกันเข้าใจปะแต่ชุดหนึ่งมาทางนี้ชุดหนึ่งไปทางนี้
เออ
นี่ลมมันยังเปลี่ยนทิศ
เออ
ไอ้
ไม่เห็นเป็นไรเลย
จุดแล้วให้พี่ออก
อุ้ยจะรีบออกไปไหนเนี่ย
มึงเออสามพันสี่ร้อยท่านนะขอบคุณแค่เก้าเก้านะ
ขอขอสี่พันไปเพื่อนคนละแชร์เพื่อน
เออขอสี่พันอันนี้ไม่ค่อยไร
เดี๋ยวเอานี่คนเอาไปคนละองค์
เต็มเลย
แจกเขา
ไอ้ทะลึ่งทุกอันนะมึงดูดิ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร
แม่จ๋าน้องจ๋าวันนี้
เรามาทุกเรา
วันนี้พวกพี่มาแล้ว
เรามาทุกรอบเรากวนตีทุกรอบเราก็ได้เลข เออถ้ามึงมาแบบว่าแปลกๆมาดีอย่างเงี้ยดิ
เขาจำไม่ได้
เออเฮ้ย มีชุดไทยเด็กด้วยวะ
ไหน
มึงเอาให้ลุงไหมโกะ
เฮ้ยไอ้โก้ชุดใหม่อันนี้ไม่เคยเห็น
มึงเอาให้ลุงปะ
ข้างหลัง
เฮ้ยเออวะ
มึงเอาให้ลุงปะ
อย่ามาด่าปากดีไอ้ลูกพี่อะ
เออปากดีมีเรื่องถึงเด็ก
เอาไปลูกสาวพี่มึง
ลุง
เออ
วันนี้ชุดผู้ชาย
มันเป็นไรผู้หญิงใส่ใช่
เฮ้ยมีเสียงเด็ก
จ๋า
มีเสียงเด็ก เสียงใครร้องวะ
เธอต้องแกว่ะ
ไหว เธอไหวหมดเลยเหรอ
มึงตั้งก่อน ฮะ
ไหวหมดเลยเหรอ
หมดเลยแกไม่หมดเลย
หมดเลยหมดเลยวันนี้เราตั้งใจมา
เดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้น้องล้วนๆ
เดี๋ยวเราจุดแล้วเราก็เดินสำรวจกันว่าของเรายังอยู่ครบไหม
โอ้ยชุดโคตรผิวอ่ะผมบอกให้นะ
โอ้เอ็มเอ็มร้อยด้วยเหรอ
ตอนนี้เหมือนชุดมีชีวิตเลยนะ
ทุกคนดูดิ
ลมพัดแบบผิวอะลมพัดนะแต่ว่าชุดเหมือนมี
แล้วตอนเข้ามา
โค้กด้วยเหรอ
ผิวอะ
ผมไม่เกี่ยวของเรา
แล้วตอนเราเข้ามาตอนเราเข้ามามันยังไม่ขนาดนี้เลยนะ
ร้อยอ่ะ ของเราหมดน้ำแดงอย่างเดียวให้น้องๆน้อง
อุ้ยแรงไป
น้องชอบกิน
ขนลุกแล้ว
แม่จ๋าใจเย็นๆนะแม่
ดูดิดูดิดูดิ
เอางี้
เบาๆหน่อยแม่
เหมือนเหมือนตอนนี้เขากำลังขยับ
หนาว
ใช่เราตั้งกล้องแล้วเรามานั่งไหว้กันต้อง
เป็นทุบนะเลย
เอา
ก็มาทำก่อนไงแล้วก็
เราให้เดินถือที่มึงถือไหมอ่ะ
จุดธูปทิ้งไว้ โอ้โหต้องมัน
กล้องอยู่
เออ
ลูกที่เขียวเอ้ยไม่ใช่ตัวน้องเขียวนี่
เดี๋ยวก็เสียงแม่งแตกเลยแม่งทะเลาะกันอยู่ได้เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เอาฟังอย่างนี้นะดูเลยในวงเลย
กลางวงเลยเหรอ
วงเลยเออเนี่ยวงไหนที่ครูบาเยอะ
ตรงไหนตรงไหน
อะไรอะไรเพื่อน
เร็วเร็ว เริ่มเริ่มกลัว
กลัว วิเอ้ยเหมือนแขนเนี่ยบางทีอะ
เอาเอาหุ่นเอาร่างใหม่มาให้แล้วนะตามที่เคยพูดไว้นะ
ในชุดอะ
เอาฝั่งนี้นะ
เข้ามาอยู่ในร่างนะ
ตรงนี้แม่งเลยนี่นี่ตรงนี้แม่งเลย
เออไหนก็ได้แล้วแต่เขาจะ
เฮ้ยเหมือนมีเสียงหัวเราะว่ะ
จุดต้องไม่น่าติดกับมั่งลมแรงมากเลย หืม
ก็
ไปเดินข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวพังนะใส่หัวพี่นะน้อง
เออ
เดี๋ยว
เสียงเดินข้างบน
อันนี้น่าจะลงมั้ง
กูเฮ้ยกูว่ามีคนนั่นน่ะ
นั่นดิ
ก็ตอนแรกกูเห็นเงาดำๆอยู่ข้างบน
ว่าเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุดก่อนอะขึ้นไปดูข้างบน ฮะ
เออ เออ ไอ้เหี้ย
เรียกเรียกมึงอ่ะ
เฮ้ยชุดนั้นเขาอยู่นี่ด้วย
ดูชุดนั้นดิ เหมือนกับแบบเต้นลีลาดอ่ะ
นั่นแหละ
ปากเนี่ยปาก
เนี่ยปากไวอะมึงอะ
กูบอกว่าเหมือน
เก็บปากไว้ชิม
นั่นแหละ
พูดไม่ได้เหรอว่าเหมือนลีลาดอ่ะ
คุกกี้อย่างเดียวก็พอแล้วโอ้ย
ทูบมาทูบทูบทูบ
มีไฟฉายปะ
นี่
ทูบ
โกสปาก
คนละกี่ไอ้กี่ดอกนะห้าดอกหรือเท่าไหร่ หรือเก้าวะ
หมาหอน
โก้มึงคนเดียวเลย
ไม่ต้องหอนครับมาบ่อยแล้วมาขอโชคขอลาภนะเจ้าแม่นะ
โอ้จุด โก จุดเลยคนเดียวอะ
ลมแรงว่ะ
อ่ะดูดิดวกดับที่ไหนอ่ะ
มุมมุมกล้องได้ปะ
คนดูลมดิ
เออมุมกล้องได้อยู่
ต้องดับแม่
ได้ปะได้ได้ได้
อย่าดับนะ
ถอยลงมาไหมขวาหน่อย
ปากก่อนนะ
อ่า
เออ
ก่อน นี่ปากมาสู้อ่ะ
ก็บังลมให้มันหน่อยสิ
เรียบร้อย
ลมแรงมากทำไมวันนี้แรงมากเลยทุกคน
ขอไปใช้หน่อยดิขอไปใช้หน่อยดิ
แม่ไม่อยากให้เลขหรอทำไมลมแรงจัง
ฟ้าเป็นใจเพื่อน
จุดไฟเทียนไหมครับ
ฟ้าเปิด ฮะ
ฮะ
ไป
เสียงใครอ่ะ
เฮ้ย
โก้ดูอยู่ตรงไหนวะ เอาเอาทีละอันไงโก้จุดธูปก่อนเปล่า ทีละอันนึงไม่ได้ทับมัน
รอสักครู่นะครับผม
ร้อนมือ อย่างเงี้ย เอาข้างนะ ติดก่อน
แล้วที่ส่วนใหญ่ก็ของเราเยอะเหมือนกันเนี่ย
ก็ล่าสุดไง
ของเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ ไปไหน
เดี๋ยวกูขอเลขเดี๋ยวกูเชิญนะไอ้เรื่องกุมารเอง
เออ
โอเค
เดี๋ยวก็เรื่อง
เฮ้ยเพิ่งมันรถมันเล็ก
อย่างเงียบสิเฮ้ยคุยอะไรกันหน่อย
อะไรอ่ะ
แป๊บนึงจุดตั้งใจอยู่ลมแรง
เฮ้ย
จังจังที่ตั้งใจดูโก้อยู่เนี่ย
เหรอ ติดยัง
มุมมุมมุมออกไป
เฮ้ยเงียบไป
อะไรอ่ะ
คุยอะไรกันหน่อยเฮ้ย
รอไปแล้ว
ร้องเพลงไปดิได้ไม่เงียบ
เดินไหนแทนก็แบบโอ้ยตรงเนี้ย
เฮ้ยดิ
โอ้
เอาเลย
ย
เอาไอ้เหี้ยไอ้นี่บอกให้ไอ้นี่บอกให้เงียบไอ้นี่บอกให้ดังกูจะเชื่อใครเนี่ย
กู กูกลัวอะไร
ดูอะไร
ดูอะไร
โอ้โหดูชุดเลย
เฮ้ยไอ้เถิงกูบอกแล้วไง
เฮ้ย อยู่ดีกูมาล้ม
เฮ้ยวางได้ป่ะเดี๋ยวแม่งปิว
เออว่ะ
วางได้ป่ะ
ตรงไหนดีวะ
งานเข้า
กูมาล้ม
เชื่อกู ชิบหายแล้ว
วางไหนดีวะ
เฮ้ยในกล้องเห็นปะวอลไม่ได้เอามาด้วย
เลิกไม่ดี
วออยู่นี่วอ
สี่พันท่านเห็นปะล้มเองนะ
ขอบคุณมากนะฮะของเมื่อกี้ตีมด้านก็มากันนะรอแป๊บนึงนะเพื่อน
นั่น
ตั้งดีๆพี่เดินแกตั้งไม่ดีอ่ะ
เออโอเค
วางได้ป่ะ
ถ้าล้มอีกนะไม่เอากลับแล้วนะ
ท่านนะอยู่นู่นวางไว้แล้ว
เดี๋ยวเราให้ดูก่อน
เสร็จแล้วจุดเสร็จแล้ว
มางั้นทูบนะรอนะเดี๋ยวให้ดูก่อนทูบ
ทำไมอยู่ดีกูมาล้มอ่ะ
ไม่รู้อันนี้นะทุกคนทูบอยู่นี่นะเดี๋ยวเราพามาดูเลขนะ เดี๋ยวนำบอกกล่าวเขาดีกว่ามา
แล้วเขาสวด
บอกเขาเลยครั้งทุกครั้งเราก็ไม่ได้สวดทุกครั้งเราบอกเว้ย
โค้ชจุดทูปดิเอา
อ่ะมา
มึงขออ่ะ เฮ้ย มีเสียงหัวเราะว่ะ
มา เอาเรื่องเลขก่อนนะ
เออเอา
ทูบก่อน ใครหัวร้อนนักหนาวะ
ได้ยินได้ยิน
คนวันนี้ลมแรงมากอ่ะปกติมาที่นี่ลมไม่เคยแรงขนาดนี้นะ
ตรงนี้เย็นสบายมาก แม่เดินกันสนุกเพลินเลยนะดูดิ
เหมือนมีชีวิต
เลือกสักชุดนะแม่นะ
มีเสียงเคาะเนี่ย
เหมือนมี
เนี่ย
ออกมาโชว์ตัวแม่เลือกสักชุดนะแม่นะ
เหมือนมีชีวิตชีวาเลยนะ
ไม่ต้องรูดขนาดนั้นผมตกใจนะแม่ โอ้โหรูดทุกชุดไม่เอาเลย
ว่าอะไรนะ
เอาชุดเดียวพอ
มา
โอ้กล่าวเลย
นะ ขอบารมีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะเจ้าแม่น้องกุมารปู่ย่าตายายพ่อแก่ท้าวเวสสุวรรณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ณบริเวณที่แห่งนี้นะช่วยมาดลบันดาลนะ ให้เลขที่พวกข้าพเจ้าจุดนะ ออกนะพวกข้าพเจ้าจะนำไปทำบุญ เพื่อต่อยอดสร้างบุญสร้างบารมีให้กับทุกๆท่านทุกๆองค์นะ ขอแบบงวดที่แล้วเลยนะแม่จ๋า ทุกท่านจ๋าขอเต็มๆนะป้า
สาธุ
สาธุ เจ้าแม่จ๋า
รับพรรับพรรับพรเพื่อน
ถ้างวดนี้ถูกอีกนะ
ลมแรงเว้ย
เหมือนเดิม
มึงกลัวแม่ให้เหรอ
จะรวบรวมสมทบทุนเพื่อมาซื้อชุดไทย ให้เจ้าแม่สิบชุดแล้วที่เหลือจะนำไป ต่อบุญต่อบารมีให้เจ้าแม่ หรือเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่นี่ให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปสาธุขอด้วยนะจ๊ะแม่
ของเล่นน้ำ
เฮ้ย
ขนมนะ
ได้กลิ่นหอมหอมป่ะ
ถ้าถูกเดี๋ยวมาให้เยอะๆ
กิน
หอมมากตอนนี้กลิ่นน้ำหอมหอมหอมเลยอ่ะ ผมไม่รู้ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าคิดไปเองว่านะแต่ตอนนี้
ได้กลิ่นได้กลิ่นจริง
ตามลมมาหอมมากไม่ใช่ทูบตรงนี้นะมาจากข้างหลังอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เหมือนเป็นน้ำเหมือนเป็นน้ำหอมหอมมากไม่ใช่ทูบเลย
เฮ้ย หอมมาก ทุกคน มันกลิ่นหอมแต่ไม่รู้ว่าบอกไม่ถูกมันคือกลิ่นนะแต่หอมอ่ะ
ไม่ใช่กลิ่นทูบเนี้ยไม่ใช่แต่หอมเหมือนหอมแบบดอกไม้แบบโบราณโบราณโบราณอ่ะ
เป็นไร
ไหนเดิม
เชิงเป็นไร ไอ้เทิงเป็นอะไร
เห็นเนี่ย
เราทำทำตามที่บอก เราทำตามที่บอก ทำตามที่บอกว่าจะเอาไปอยู่ด้วย
เอาใครเอาใครเพื่อนก็ค่อยพูด
หุ่นหุ่น
หุ่น
ที่เอามาให้แล้วกลับไปอยู่ด้วย
จะเอากลับเหรอ
อ่ะเอาเอาเหรอบอกจะเอากลับไปด้วยเหรอ
เธอแกอยู่เฉยๆอะ อยู่เฉยอย่างนี้นะ
หน้าพี่เติมโคตรแปลกเลยมองเลยเห็นไหม
ไม่ดับไฟเปล่า
ไม่ต้องดับ
ปิดไฟอ่ะ เห็นปะ
โกโก้งส่องหน้าพี่เทิงนี้เบาๆ เทียนนะ ดูหน้าพี่เทิงเอ้ยเจอเจอเห็นแล้ว เนี่ยดูหน้าพี่เทิงเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้อะ เนี่ย
เทิงไหวปะเนี่ย
สี่พันหนึ่งร้อยท่านทำไมหน้าเขาเป็นอย่างนั้นนะ
เทิง
รีบทำรีบทำ
เฮ้ย
รีบทำอะไรอ่ะเพิ่งไลฟ์เอง
ทำอะไร ใช่
ไอ้โกโกโกนี่นี่มือเด็กมือเด็กมือเด็กนี่มาดูกล้องกูกล้องกูกล้องกูจะจับหัวพี่เทิงนี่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 
เฮ้ยเฮ้ยใช่ว่ะใช่
ใช่ไหม
ชัดชัดเลย
ใช่
มีเด็กเอื้อมมา
ชิบหายแล้ว
กูว่ากูเอะใจเห็นเหมือนอะไรขยับขยับเว้ย
ชัดน้องจะไปอยู่ด้วยชัด
โอ้ เอาเดี๋ยวกูถือให้กูไม่อยู่ใกล้เขาแล้ว
โก้
นะ
เฮ้ยผมขอโทษนะผมเห็นจริง
ไม่รู้องค์ไหนนะ
ผมไม่ได้โกหกเนี่ย
ที่จะกลับไปอยู่กับเรานะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
น้ำแดงหาย
ฮะ
จะหายไปได้ไง
มึงดูดิทุกขวดเต็มหมดแต่กูเป็นคนเปิดเองกับมือเนี่ย
เฮ้ยทุกคนขวดนี้ลด
สี่พันสองร้อยท่านนะ
ไม่มีหยดไม่มีน้ำ
ไม่มีหยดไม่มีหก
เทิง
เฮ้ย
เรียกตั้ง
ตาม
เทิงเทิง
สติพี่เทิงดีกว่า
กูเพิ่งเปิดพี่โก้
เฮ้ย ครึ่งขวดเกือบครึ่งขวดดูดิ
กูเพิ่งเปิด
เห็นปะ
เห็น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 
ไม่มีใครกินด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีใครกินหรอก
หายไปเกือบครึ่งขวด
น้องน้องน้องเขากินไอ้เทิงเทิงเทิง
เทิงดู เฮ้ยเป็นไงนะพี่เทิงพักก่อนดีกว่าไม่ถ้าปล่อยเดี๋ยวนาน
ฮะ
ถ้าไม่ไหวยังไง เดี๋ยวเขา
พอพี่เธอเป็นคน
หาว่านี่อาการเนี่ยชัดแล้วเนี่ยว่าไม่ใช่แล้ว
พี่เธอเขามาพูดเรื่องหุ่นไง
พอเหอะ พอเหอะพี่เทิงออกไปพักดีกว่าเราจัวว่างอ่ะเนี่ย
แต่กูจำไม่ได้ว่าพี่เธอพูดว่าอะไร ทุกคนรอบก่อน
เอาเลยเหรอ
แกตั้งสติก่อน
รอบก่อน
ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นดิ
พี่เทิงแกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงค่อยๆมึงค่อยๆ
สี่พันสี่ร้อยท่านนะขออภัยนะถ้าเนี่ยอาการมันชัดแบบเนี้ยทุกคน ถ้าปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวไม่ได้
เฮ้ยหัวร้อยอย่างเดียวเลยพี่ต้อม
ไม่ได้เลขแน่ แล้วก็ไม่ดีกับพี่เทิงเขาด้วย
มารับ
เออโอเคโอเคมารับมารับ
เอาไง
เนี่ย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 
เธอพี่ตอมติดเลยนะติดเลยติดเลย
เออติดติดเลยติดเลย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาการผมชัดผมเห็นกันหมดแล้วแหละ
ติดเลย มึงให้มันติดเลย
ทุกคนไม่ต้องรีบพิมพ์หรอก
เออ
ผมเห็นแล้ว
เพื่อนถ้าสื่ออะไรได้เพื่อน เออ
ตัวนี้แหละที่จะไปใช่ปะ
ตรงไหน
เออนี่ไงมันชี้อยู่เมื่อกี้อ่ะ
ตัวไหน
มันเข้าเลย จะให้เอาไปยังไง
มึงจุงมึง
โอ้โอ้โอ้องค์นี้ที่หมุนรอบที่แล้ว
ใช่
มามึงไปมึงกล้าไปจูงไหม
สี่พันห้าร้อยท่านนะฮะ
ไปจูงเลยนะ
ตอนนี้พี่เทิงเจอตัวที่ที่เขาถือติดมือมาแล้ว
ยืนยืนอยู่นั่นไง
แล้วทำไงอะจะสื่อปล่อยไม่เป็นไร
นะ
ตอมเดินติดไปให้พี่เทิงจัดการเลย ปล่อยปล่อยปล่อย
เดินมาเดินมาเดินมา
มันมาแล้วพี่เทิง ไอ้เหี้ยเข้ามาอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเป็นตู่เป็นตาไอ้สัตว์เอ้ย
อยู่ไหนมึงมึงมึงไปวางให้น้องเขาเข้าเลยก็ได้
ไม่พี่ตอมเดินติดกับพี่เทิงไปเลย
กูติดกูติด
ไม่เป็นไรทุกคนผมเห็นแล้วพี่เทิงแปลกผมผมเห็นแล้วต้องพิมพ์มาแล้ว
ได้ยินได้ยินชัดเจน
เนี่ยได้ยินนะเรียกกระบวน
เสียงกวน เออ
เอาเลยเพื่อนสื่อเลย
เทิงพูดเลยพูดเลยพูดเลย
ไอ้กล้อง
พี่เดินเดินใกล้ๆน้องเลย
แย่งกันมา มันแย่งมา
ไป
ฮะ
พูดใกล้ๆองค์นั้น
พูดมึงเอาแค่องค์เดียวสิ
ใช่ไปบอกองค์นู้นเถอะ
ก็ก็เดินไปเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวเก็บรอบนอกเอง
ไปเชิญพี่เชิญไปบอกองค์นี้
เดินไปด้วยกันเลย
องค์ไหน
องค์ไหนเพื่อน
องค์ไหนที่พี่คุยไว้อะ
สี่พันห้าร้อยท่านนะ แชร์ไปนะตอนนี้พี่เทิงเหมือนเจอตัวที่ที่วันนั้นน่ะติดมือพี่เทิงมาแล้วก็ได้ไปพูดอะไรไม่รู้เขานะ
พี่กุม
อันนี้แล้วแต่เขาเลย
พี่กุมารเดี๋ยวเพื่อนผมจะสื่อหรือจะอะไรก็บอกบอกกล่าวได้เลยนะครับอุ่น
ต้องทำอะไรอะ
อุ่น
ไม่ได้ทำ
เสียงอะไรแก๊ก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 อะของเล่นอะ
เสียงของเล่นหรือเปล่า
เสียงของเล่นตรงมึงอะแก๊กแก๊กแก๊กอะ
ไม่ใช่กูกูไม่ได้ทำอะไรเลยเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อนผมจะสื่อนะถ้าอยากกลับด้วยตามที่เพื่อนผมพูดก็องค์ใดองค์หนึ่งนะครับผมนะ
พูดเลยพูดเลย
ไอ้หนู
แล้วแต่ แล้วแต่แก
ที่วันนั้นที่เราสัญญากันอะ
เฮ้ยมีสัญญาด้วยวะ
เอาไอ้หนูตัวนั้นตัวเดียวนะ
ชิบหายแล้ว สี่พันหกร้อยท่านเขาสัญญาตอนไหนวะ
เมื่อกี้เนี่ยไปไหนแล้วอ่ะ
ตัวปากแดงเอากลับไม่ใช่อันนี้โกเขียน
มาอยู่ในตัวนี้นะ
ไม่ใช่ตัวนี้
ที่เอามาให้ตามสัญญานะ
ตัวไหนพี่เทิง เจอยัง
เมื่อกี้อยู่ตรงนี้แล้วก็เนี่ยตอนนี้ไม่รู้แล้ว
เป็นเพราะคนเยอะก็
เอาดิ
หรือ ถ้าปล่อยให้พี่เทิงสื่อคนเดียวที่เนี่ยไม่ได้เลย ต้องมีคนอยู่ด้วย
เพื่อน
สี่พันเจ็ดร้อยท่านนะ
บอกบอกอาการได้เลยบอก
ขอขออภัยนะขอขอ
เฮ้ย
ขอให้พี่เทิงได้ได้คุยได้อะไรกับเขาอะนะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ่ะถอย
ได้ยินถอยมาเลยถอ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 ยปิดตู้แล้ว
มา อ่ะ เดี๋ยวกลับไปด้วยนะวันนี้นะไปอยู่ด้วยกันนะ
สี่พันเจ็ดร้อยท่านนี้ตามที่ทุกคนบอกเลยนะ
ครับ
ว่าให้เอากุมารมาเชิญ
เฮ้ย
ครับครับ
ต้อง
ฮะ
ครับเชิงบอกครับ
ครับ
ครับครับ
เสียงเสียงบอกครับ
ครับครับครับเลย
แล้ว
หืม อันนี้ไม่รู้พูดอะไรแต่
ไม่ไม่ไม่รู้อะแต่มีครับครับ
ใช่ก่อนหน้านี้พูดชัดเลยครับครับอย่างเงี้ยสามครับเลยอะ
งั้นมา มาอยู่กับพี่เลย
เฮ้ย
ถือว่าพี่เชิญหนูมาอยู่ในนี้แล้วนะ
รู้แล้วน่าจะต้องไปบอกเจ้าแม่หรือเปล่า
เดี๋ยวขอนำกลับต้องบอก
เนี่ยเจ้าแม่อยู่ตรงนู้นน่ะ
ต้องจุดธูปกล่าว
ต้องบอกกล่าวต้องจุดธูปบอกกล่าว
โหดูตรงเจ้าแม่เลย ลมโคตรแรงเลย
เฮ้ยเหมือนยิ้มเลย
เฮ้ยเลขธูปเป็นไงบ้างวะ
ไม่เป็นไรรอได้
มานะพี่อนุญาตให้อยู่ในหุ่นนี้นะแล้วตามพี่ไปทุกรอบนะ
มาแล้วมาแล้ว ควันขโมงเลยว่าเลขทูบอ่ะ
กล้องมึงต้องมาหน้านี้มันพลิก
พลิกคว่ำแล้วเหรออันไหนอ่ะ
พลิก ละลายนะ
พลิกพลิกพลิกขึ้นได้ยกขึ้นได้
โหหลุดว่ะ
มันร้อน
มันร้อนอ่ะ
เหล็กมันร้อน
เฮ้ยจะยังไงวะเนี่ย
มึงต้องมาฝั่งนี้เวนฝั่งไอ้โก้
นี่เห็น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 ตรงกูเห็น
เอ้ยเอาก็ไปดิ ของกลัวไม่ให้มันกลับหัวกลับหาง
กองกองสอง นะทุกท่านนะเลขที่นอนอยู่นะ
นี่นะ
เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่เลขมันล้มนะ
ขอโทษนะ
อ่านี่
ชัดเจนนะ
นี่ครับ
ชัดนะ
ชัดชัดเออเข้าไหม
อันนี้นะ
เออ นะใครเห็นแล้วก็แคปได้เลยนะครับนะ
ซูมเข้าไปอีกได้ป่ะ
เนี่ย หุย
เธอใจแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยว
เอาโอเคโอเคทำเลยทำเลย
นี่นะ
ไม่เป็นไรพี่เธอ
ใครยังไม่เห็นแคปนะครับผม
ลมมันแรงเหมือนปิว
แคปนะครับผมก่อนที่ลมมันจะพัดและหายไปนะครับผมนะ
แกดูไปเลยไปดูเรื่อง
ไอ้ต้องดูไอ้เทิงด้วย
เออดูอยู่
ไฟอะไรขาวๆน่าเป็นไฟฉายผมกับพี่โก้หรือเปล่าครับ
ไฟผมนี่ไง
เออ นี่เอา
หรือไฟขาวๆไกลๆไฟทาง
ไฟทางมั้งไกลๆนะครับทุกคนนะ ใครเห็นแล้วแคปนะครับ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 ไอ้ไอ้ต้องไอ้เทิงอะ
อยู่อยู่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันเอาให้ชัดเอาให้ชัด
เฮ้ยมันมี เฮ้ย มันมี
อะไรพี่โก้
เวลามีอยู่
คอมเมนต์เขาบอกให้ล้วงไหด้วยเพราะรอบที่แล้วออกเลข
อะไรอ่ะ
ออกเลขปิงปอง
นี่เนี่ยเดี๋ยวเชิญกุมาร
นี่เดี๋ยวขอเชิญนี่ก่อนดีกว่า
อ่ะไปไป
ให้พี่เลยให้ถ้าไปอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะมา
จุดก็ทูบบอกคุณแม่ว่าไม่ได้จุดธูปบอกเขาตรงนี้เนี่ย
นี่นี่ทูบ
บอกแล้วบอกรวมแล้วไง
บอกแล้วบอกรวมแล้วไง
นี่น่าจะบอกแม่
ทูบไม่มีแล้วดิเราต้องใช้ทูบเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทูบเราไม่ได้เอาเข้ามาแล้ว
อ่ะ พูดเลยเพื่อน
เจ้าแม่จ๋า หนูขอพาน้อง ที่หนูได้เคยสัญญา กลับไปอยู่ด้วย กลับไปเป็นเพื่อนเล่น กับน้องที่ออฟฟิศ ขออนุญาตพากลับบ้าน
ให้ไปไหม
เอ้า ไอ้เหี้ยมึงเจ้ามึงอยู่ออฟฟิศอะ
บอกพูดไปเลย
มึงพูดเลย สี่พันหกร้อย ท่านแชร์ไปนะใครเห็นตัวเลขแล้วฝากบอกทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวมีล้วงไหให้นะ
ถามไอ้ต้องทำไมให้ไปไหมอยู่ที่พี่อะพี่จะเอาไปไหม
เอ้ยโก้หรือมันจะสื่อ
ไปก็ไปกันไปอยู่แล้วตั้งใจมาเอามันออก
ไม่หรือมันจะสื่อไก่ต้องเพราะอะไรรู้เปล่า
ไม่รู้
กูมาน่ะ กูก็ไม่รู้นะ
ไปก็ไป
มึงให้เขามึงมึงอนุญาตให้เขาเข้าออฟฟิศไหมล่ะ ถ้ามึงอนุญาตมึงพูดอนุญาตเลยเทิง
คนรอบที่แล้วรับปากเขาไปแล้วก็ต้องถ้าเรื่องรับปากแล้วก็ต้องเอาไปอ่ะถ้า
ใช่ สี่พันเจ็ดร้อย ท่าน
ถ้าไม่เอาไปก็เหมือนเราผิดคำพูดอ่ะ
เอากลับกลับกลับเลยเราตั้งใจมาอยู่แล้ว มาแค่ตัวที่เลือกนะ ไม่ต้องเลือกไม่ต้องยุ่งนะอยู่ที่นี่เฝ้าดูแลเจ้ามึงเจ้าแม่ไป
เดี๋ยวกลับมาเยี่ยมนะจ๊ะแม่นะจ๊ะเดี๋ยวพาน้องกลับมาด้วยนะ
ฮะ
โก้
น้องอยากไปด้วย
น้องอยากไปเนี่ย
ต้องประกบเลย อ่ะไปล้วงเลข
ตั้งสติเดินเอากลับเอากลับเอากลับก็คือเอากลับให้เขาเนี่ย
เอากลับเอากลับเอากลับพี่โก้ไปล้วงเลขไปพี่โก้
อยู่ไหนอยู่ไหน
หาไหให้พี่ต้องประกบประกบไปก่อนประกบไปก่อน
ไหนอยู่ไหนอะปกติมันอยู่ตรงเนี้ย
หายเหรอ
นี่อยู่ใต้นี้ไหน
ถูกป่ะ
เห็นอยู่ใต้นี้
ให้พี่เทิงให้พี่เทิงรอบพี่เทิงรอบเดียวพี่เทิงพี่เทิงเป็นคนไอ้นี่
โห
เป็นคนเป็นคนล้วงถูก
ต้องนู่นนี่ว่าบาทพระมีอะไรปะ
ไม่ต้องมานี่เลยเว้ยมีของเล่นของเล่นด้วย
ไม่ไม่ รอบเดียวพี่เทิงเป็นคนล้วงถูกนะทุกคนนะ
เอาเลือกเอาจะเอาของเล่นหรือลูกปิงปอง
อุ้ยขอโทษครับ
เฮ้ยแสดงว่าหายแตกเหรอทำไมมาอยู่ในนี้
ชนโต๊ะ ไม่แน่ใจว่ะ
ตอนแรกมันอยู่ในไหอ่ะ
จะเอาของเล่นหรือลูกปิงปอง
อ่ะพี่เทิงเอาเลย
ปล่อยจิตว่างๆเพื่อนปล่อยจิตว่างๆ สี่พันแปดร้อย ท่านนะ
ขอให้เป็นนิมิตหมายอันดี ขอให้โชค ดวงชะตา เป็นของเรา จะเกื้อหนุนกัน ทุกอย่างทุกสิ่ง ขอให้เลขที่จะหยิบนี้ พรุ่งนี้ได้มีโชคกับเลขที่จะได้หยิบ สาธุ
มองอะไร
ทำไมเขามองให้มองเลขไง
อ๋อ
เลขอะไร
โอ้โห มันจะตรงอะไรกับตรงนู้นน่ะ
เท่าไหร่นะ
ตรงกับเลขทูบอ่ะ
ใช่เหรอ
ไอโก้ไปดูแปดสี่ห้าป่ะ แปดสี่ห้า
เฮ้ยแปดสี่ห้าว่ะ
อ่ะแต่นี่ฮะทุกคนเลขที่พี่เทิงจับ
ไหน เฮ้ย
ตรงแคปนะครับ
ทุกคน
วางไว้ตรงนี้
เฮ้ย
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อนเพื่อน
เฮ้ย
สี่ห้าตรงกับเลขทูบนะแปดสี่ห้า
มันตรง
นี่ฮะตรงเลยบังเอิญเกินพี่เทิงไม่ได้มองนะครับนี่
บังเอิญจริงทุกคน เห็นอยู่นะทุกท่านนะว่าพี่เทิงไม่ได้มองนะ
นี่นี่นี่ นี่
เป็นเหมือนแบบว่า กุมารนะนะ เป็นคน เหมือนเมื่อกี้
สี่พันแปดร้อยท่านแคปนะครับผม
น่าจะ น่าจะมีสื่อนิดๆกับกุมารนะกับเลขชุดนี้นะ
เนี่ย
ขอให้โชคลาภละกัน
ตัวเลข ต้องหน้าเริ่มเปลี่ยน
ไม่เป็นไรมั้ง
ไหนไปส่องส่องเลขดิ
อ่ะนี่โอ้ย นี่ฮะ
กลับหัวมันกลับหัวนะทุกคนนะ
กลับหัวเดี๋ยวผมหมุนหมุนหมุนให้
ถือว่าน่าจะโอเคนะวันนี้
เดี๋ยวหมุนให้
ฮะพอ พอเป็นพิธีแล้วมั้ง
นี่ฮะเลข
อยู่นานๆเดี๋ยวรู้สึกจะไม่ดี
ที่ เลขที่พี่เทิงจับกับเลขทูบนะครับนี่
แล้วไอ้ตัวนี้ก็กลับด้วยปะเนี่ย
แคปนะครับ
ไหน
แคปนะครับ สี่พันแปดร้อย ท่าน แคปนะครับผม
นี่เป็นอะไรเนี่ย
ไอ้โก้มึงเป็นอะไรเนี่ย
ใช่โก้ปะเนี่ย
อะไรอยากซื้อเล่นเฉย
เฮ้ยไอ้ชันกูมันสายทุพันปะเนี่ยพูดเหน่อด้วย เฮ้ยกูมึงไม่เคยเล่นอย่างนี้เนี่ยมึงเล่นเป็นดนตรีเลยอ่ะ
ๆโอ้โห เล่นแล้ว
ที่ดื้อที่ของเขา
ไหวไหมเพื่อน
เชิงพอ
ไหวนะ
ไหวป่ะ
เดี๋ยวมึงจะไปไหนวะ
นะ
เอากลับเลย แล้วมีเพจน้องต่อด้วย
มึงอยากจะพูดอะไรมึงพูดก่อน พูดเลย
เขาอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
ไม่เดี๋ยวกูจะไปยืนอยู่ข้างหลังพวกมึงไงให้เขาเห็นบริเวณด้านหน้าด้วยอะ ไอ้นี่ก็เล่นของเล่นเด็ก ซนไม่เข้าเรื่อง
ตื่นนะไม่ต้องตามกลับไปทวงนะ
ไม่อนุญาตให้ใครตามไปนะให้ตัวนี้ตัวเดียวนะที่เราได้เคยสัญญากันครั้งที่แล้ว
นี่
ถ้าเจ้าแม่อยู่ที่นี่คอยปกปักรักษาที่นี่นะ แล้วถ้าเจ้าแม่ และทุกทุกท่านที่ให้โชคลาภพวกเรา ที่ให้เรามีกินมีใช้ถ้าเจ้าแม่ยังไม่ถูกย้ายหรือรื้อไปไหนเราก็ได้อยู่ดูแลกันตลอดไปนี่แหละถ้าให้โชคให้ลาภกันนะเจ้าแม่นะทุกท่านนะ บอกเลยถ้าเจ้าแม่อยู่ก็ผมก็จะอยู่กันแบบนี้อยู่เป็นครอบครัวกันแบบนี้ตลอดไป ฝากเจ้าแม่ ถ้าสิ่งไหนที่พวกเราทำไม่ดีหรือว่า ล่วงเกินเจ้าแม่หรือทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ ก็พวกผมทำเป็นเพื่อ ปากท้องเลี้ยงครอบครัวพวกเราถ้าเจ้าแม่อยู่ตรงนี้เราได้ดูแลกันตลอดไปแน่นอนขอ บุญบารมีที่เจ้าแม่สร้างไว้นะตรงนี้นะส่งเสริมให้เจ้าแม่อยู่ดีมีสุขแล้วก็มาถึงพวกเราทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ แอดมินทุกท่านที่อยู่ตรงนี้มาดูแลกันนะเจ้าแม่นะขอบพระคุณครับ
เทิงลูกเพจถามมาว่าพี่กุมารมีเลขใต้ฐานไหม
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้วเขาให้แค่นั้นนะครับผม
ไม่มีไม่มี มีแว่นดูมา
ไปเถอะ
พูดว่าอะไรนะ
ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
เออให้แล้วก็แล้วไม่ไม่
ไม่มีนะไม่มีไม่มีนะเลขใต้ฐานไม่มีนะ
ไอ้โก้เฮียมึงเอาอะไรกลับปะเนี่ย
ไอ้โก้เอาของน้องกลับปะเนี่ย
เฮียเฮียดื้อ
ขึ้นหมดเลยเฮ้ย
อะไรอ่ะลืมอะไรไว้เนี่ย
กูอยาก
อะไร
อยากดูใต้ฐานองค์รู้เนาะ
ผมไหน
เอาไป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 
องค์ใหญ่อะ
ไป
ปากแดงเนี่ย
เฮ้ยไอ้ไอ้ต้องมึงไม่ประกบไปเทิงเลยจิ๊บหายเลย
ไม่เป็นไร
กูตกใจกูไม่เอาไอ้เหี้ยมึงก็รู้กูกลัว
ไอ้โก้เขาขี้สงสัยไม่เลย
แล้วเวลาไอ้เทิงมันน่ากลัวมันน่ากลัวนะเว้ย
มึงเอาเลขอะไรกูสักไว้ให้ไหม
วิ
หืม
อุ้ยหงายท้องเลยเด็ก
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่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 เขาบอกไม่
ขออนุญาตมีเพจของน้องอ่ะ
เออ
ไอ้เธอเธอ อันนี้เดี๋ยวไปอยู่คู่กับทองเลย
ฮะ
ไปที่ไป ที่
ดับเทียนก่อนไหม
เดี๋ยวมึงน้องเข้ามาเลย
ไม่ก่อนไม่ก่อน
จะไหม้หรือเปล่า
ไม่ไม่หรอก
ชัวร์
น้องถ่ายต่อแล้ว
โอเคโอเค
เพจไหน
เผ็ดเผ็ดเผ็ดอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกไปตรงนู้นก็ได้มันอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมาก
ไป ไปพี่โก้
แล้ว
ไปก่อนจะแอบขอส่วนตัว
ดูพวกมันเด็กทุกคน ส่วนเธอก็ฉายเดียวนะโดนก็โดนเดียวนะ
ไป ขอ
ไอ้มันเอาจริงนะเนี่ย
อ่ะอ่ะให้เห็นเฮ้ยเนี่ย
เลขเคลื่อน
พันแน่
สามห้า
สามห้า
พอสาวเกิดเลย พอสาวเกิดมาเลยอ่ะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้ขอส่วนตัว
ไอ้เทิงมันยิ้มแย้มเนาะพอบอกเอาหุ่นกลับรู้สึกหน้ามันสดชื่นมาก สี่พันแปดร้อย ท่านนะ สี่พันแปดร้อย ท่านใครเห็นตัวเลขเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตกดพื้นก่อนนะขอมองทางก่อนนะครับผมนะ
เพจอะไรครับ
หืม
เพจอะไรครับ
นะสี่พัน สี่พันท่านนะครับ
ห้ารอบอะ
ก่อนออกไปอย่าลืมกดถูกใจไลฟ์นี้ให้เราด้วยนะครับกดถูกใจกดหัวใจนะครับอย่าลืมนะช่อง YouTube เราด้วย ที ดี เอฟ ขีดโกดนะครับผมนะฝากกดติดตามด้วย
ครับ ก็ subscribe กันเข้าไปเยอะใน YouTube นะคอมเมนต์ก็เริ่ม ไม่ค่อยด่าเราแล้วเริ่มเริ่มจะรักเรามากขึ้นนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณนะใครที่คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจพวกเราเราอ่านอยู่แล้วใครที่คอมเมนต์ไม่ดีหรือว่าชอบว่าพวกเราไม่เป็นไรนะวันหน้าทุกท่านถ้าได้เจอกันจัดจากงานบุญอะไรเงี้ยอาจจะรักเราก็ได้นะครับก็ ขออภัยด้วยถ้าคำพูดคำจาใดล่วงเกินทุกท่านหรือว่าในในคอมเมนต์ล่วงเกินหยอกล้อเล่นนะครับก็ขออภัยด้วยละกันพวกเราวัยรุ่นนะเป็นเพื่อนๆกันก็สนุกสนานนะครับ
อ่ะอย่าลืมนะฮะที่ลิงก์ปักหมุดนะฮะแคทเก้าเก้าผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นเองนะครับฝากด้วยนะครับผมกับวันพรุ่งนี้นะครับผมนะใครเห็นตัวเลขอะไรเข้าไปได้เลยนะครับที่แคทเก้าเก้าเดี๋ยวไปต่อที่เพจน้องครับผม
ครับ
มีหัวขาดใช่ไหม
ใช่
โอเค
น่าจะขึ้นข้างบนด้วยมั้งเพราะเราเราขึ้นไม่ทัน
อ่ะโอเคครับ
แล้ววันนี้ก็ได้เลขแล้วขอทุกท่านรวยพรุ่งนี้รวยกันทั้งเพจนะสาธุ